กินหาวัวคารำนะ กินอิ่มน่ะเป็นของเฮา
ยัง
แม่นบ่น้องเตี้ย
เลย
อืม
ไปไปเอาออกก็เป็นของเขา
<laughs> เออถืออีกน้องเตี้ยเพิ่นว่ากะ นั่งดีอยู่บ่น้องเตี้ยนี่ ยายดอกเนาะอยู่สูงอยู่
มันบ่ได้โตะ
บ่ได้ตกใส่กระตา บอกให้ต้อยเอาก็บ่ต้อยขึ้นรถน้องเตี้ย
มันยาก
มาเด้อ เอฟ ซี เนาะมากินอันเมียง มักเรือน้ำมันน้องมินตาแล้วก็ น้องเตี้ยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนผู้พ่อกับสาวบัว อ่าพี่แหละ อยู่แถวบ้านน้องปลาคือเก่าคือเดิมเนาะก็ เห็นทั้งน้องเตี้ยเพิ่นกำลังขึ้นอ่าเอามักเรือพ่อแม่พี่น้องเลย อ่าเมื่อก่อนก็เห็นทั้งน้องอ่ามวยเพิ่นขึ้นเนาะ ไปเดี๋ยวจังได้ก็ทักทายกับน้องเตี้ยเฮาก่อนพ่อแม่พี่น้องตอนนี้กำลังขึ้นเอา อ่า มักเรือมากินเมี่ยงกินส้มเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไป ทักทายกับเพิ่นก่อน อยู่ต้นไม้ผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า อืมจับดีๆได้น้องเตี้ยเอ้ย เบิ่งทั้งดุมรถมีอันไม้ได้
บ่ยังดอก
ปุ่น <laughs> อ่ะสบายดีน้องละ
สบายดี
โดย อ่า ใหญ่น้ำบ่ทันนี่แต่ละมือเนาะน้องเตี้ย
โดย
อ่ามีแต่งาทั้งนี้ได้ลูกใหญ่เลย จับดีๆได้ขึ้นคู่มือบ่เจ้ามาขึ้นเอาไปกินนี่
ของมือก็ขึ้นมาเอา
เออเอาคือบ่ต้อยเอาใช่บ่ ฮะ
ตอนนั้นนานได้
ต้อยนั่นได้
โดย
ตกลงมาถือกันขี้งัวอีกบ่
แม่
คุณผูกงัวใส่อยู่นี่
ตกมันกระทึกมูนงวย
<laughs>
ว่าเบิ่ง
เอา บ้าเชื่อเจ้าเปื้อนแท้ๆวะนี่
มันเป็นยังดอก
ซักออกอยู่บ่ ฮะ
อ๋อ
อืม
ใส่แผลไปกระทู้
เอาลูกใหญ่เลยน้องละเอ้ย จังแซ่บลูกน้อยก็ไปให้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาอีก
เอาบันจังเนี่ยได้แต่มันแก่
อ่าพุ่นพุ่นทั้งทั้งหลังเจ้าพุ่นนั่นเห็นบ่ลุมอ่ะ อืมเพิ่นสิขึ้นเอามากินตลอดนะนี่ ต้นเดียวนี่บ่
โดยนี่
ป้าทำใหญ่นี่บ่เบ้าค่ะ กินผู้เดียวนี่ก็บ่เบิดเนาะน้องเตี้ยเนาะ
โดย
งาทั้งดุมพี่ใหญ่น้องเตี้ยเจ้ายื้อบ่ถึงติ มักมักน้อยก็ไว้ให้มันใหญ่
อย่าได้กระบอกแซ่บมันแก่
เอ้า
แขวมันดำ
เขียวมันลำ
โดย แค่มันเดือดดับแล้วมันบ่แซ่บ
เออ พี่ลงมาเอาลุ่มพี่น้องละ
โอ้แล้วบัดนี้ค่ะ
มันน้อยโพด
ได้เยอะนะ
หลายได้ พี่ทั้งนี้คือใหญ่แท้นี่ก่อยคือมากินหน่วยใหญ่แบบนี้บ่
เลย
เจ้าบันมักกินหน่วยน้อยเนาะ
โดย
อืม ปุ่นหน่วยใหญ่ได้นี่ดูดุมพี่ เก่งเนาะเจ้าเนาะ
พอได้อยู่
เอาลงมากะตาน่ะ หอยมันยังสูงแท้น่ะ เด้นี่ลูกนี่ใหญ่แท้นี่
โดย
อืมนี่แหละข่อยมักลูกใหญ่ๆนี่แหละ
มักเอ็มเนี่ยจ้า
แมนนี่งานี่อ่า ข่อยบ่ได้มักได้หน่อยๆอ่ะ
สาธุ พอเรากินแต่หมากน้อยได้พอกิน
บ่
โดย
มักน้อยก็ไว้มันใหญ่ ลาบปลาเนาะใบอ่อนเพิ่นเนาะน้องเตี้ยเนาะ
โดย กินกับหมากมันให้อร่อย
อืมมากับอร่อยเพิ่นว่างานพลอยบ่นี่
ใช่ไหม
ยังบ่ได้ลองบ่
พอแล้วพอแล้ว
เออ
ยังไม่ร้องได้คือ
เออ
กับเด็กร้องพ่อ
บ่
โดย
เออ เจ้าลงไปดึงเอาแต่หมากน้อยให้เนาะ ป้าพี่ทั้งนี้
มันลง
ไม่ได้คอยมาเอาได้นี่เนาะ
โดย
อ่า มีแต่หน่วยใหญ่ นี่คอยมักหน่วยใหญ่แบบนี้น้องเตี้ย
ไปได้สุด โดย
คอยอยากไล่แซงนี่เด้ เบิกค่ะ
เดี๋ยว
หลายบ่อืม ไปไปกินบ่เบิดนี่ เฮ้ยนะเบิ่งดู เงียงมาเบิ่งดู
นี่
อืม โชว์สีมือ จัดไปน้องเตี้ย
กูได้สีมือมันมีเพิงกูได้ คอยเอาขึ้นเอา
เดี๋ยวคนจีน
อืม เอ้าหมอยังอะนะ
มอนไม่
อ่ะสบายดีเด้อแม่น้องมวย
สบายดี
โอ้ยคุณ หมอต้มหน่อไม้บ่ อ
โดยื
ม ต้องชุมตลอดได้เนาะ
แมนถอยนั่นแหละค่ะ
ได้บ่หน่อไม้
บ่
อืมบ่ได้ปิดผาอีก
ต้องต้มแต่วันหนึ่ง เลยปิดเลย
น้องเตี้ยนี่เฮ็ดแซ่บบ่น้องเตี้ยทำเจ้าเฮ็ดนี่
เห็ดบ่แซ่บไม่เคย
ว่าแต่บ่แซ่บหรอกน้องเตี้ยนะ ชิมเบิ่ง อืม
อ๋อ
น้ำลายแตกน้องเตี้ย
แซ่บบ่
หอมทนทวดเนาะปลาแดกเนาะ
แบบพวง
ได้กินดี
กินดี
ได้กระโตก
ทุ่มคือเก่า ครึ่งกระตา
ใหญ่เลยเนาะ
แม่น
ถ้ามันรัง
อีกหัวหนึ่งยังนั่นเนาะน้องเตี้ยเนาะ
เด้
นี่น้องเตี้ยขึ้นไปเอาทั้งเชิงนะ
อืม
ก็เลยมีแต่หน่วยน้อย
หมักบุกัน
อืมก็มักหน่วยใหญ่นะใหญ่ปานกลางนะ
เป็นไง
อืมแบบนั้นแหละ
แต่ด้วยทาง
อืม ใครจ้างก็ให้เอา
แค่นมันนี้น้องเตี้ย ให้ย่อมาเบิ่งดูเบิ่งดูเออเอาชวนพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดู <laughs>
กินเมียงเด้อ
มาเด้อกินเมี่ยงนำกันเด้อ
ให้เบิ่งสีหน้าบัดนี้โอ้
นี่เลย
น้องของน้องเตี้ย ไปขึ้นเอาต้น ปะ
ไปลงกินลาง
ให้น้องมวยเฮาเด้
หัวอยู่ตาราง
กินตาราง
อืม ระวังดมเด้อ ไปเด้อน้องปลาไปไป กินเมี่ยงหมักเดือ น้องมินตา <laughs> อาสบายดีน้องละ
ตาตา
ผู้ใดอยู่ห่มผู้ใดน้องละ
เออเอาไปเดินเลย
ไปห่มพูนเนาะ บรรยากาศ เฮือนของน้องเตี้ยกับน้องปลาคนละภาคทาง อ่าทางดินแดง
น้ำแดง
นั่นแหละอันนี้ค่ะ
ฮะ
อันนี้บัตร
แบบนี้มันแห้งกับมันคันหัวมัดหัว
แม่นบ่
เอออันนี้บัตรข้าวเห็ดใหม่นะแต่ว่าแต่เก่า
อ
เดี๋ยวมันผื
มัน
ม
ต้ม
มนี่เว้ย
แต่เก่า
ต้องเอาอันนั่นนะซะเนาะเอาทางดินยางเลยเอาทาง ยางบัดนี้
มันมันผมคนก็เอาน้ำมาหด
เอาละ
หดทาง
อืม
เพิ่นเห็ดจะท้องความที่เชื่อเลยแบบ
ฮด ฮดกะเดียวกะคนคือเก่าเพราะว่าตกแรงมานี่กะ ช่วง ห่อนอยู่แล้ว
มาท้าแม่หมูเมือหรือบ่
เพิ่นเข้าเฮือนในผัว
มาหาน้องจับบ่
น่าจะแม่น
บังเธอก็ไปหาน้องอันนั้นดิ น้องโค
อืม อยู่โฮมคือเก่าคือเดิม ต้มอา ต้น
ต้นมะขาม
ต้นมะขามหากบ่มีหมากเนาะ
โดยต้นนี้มันบริชูมาก
อืม ไปลงมือลงมือ
ปิดเน็ตก่อน
เป็นยังนะ เดี๋ยวทั้งอัน
ยันว่าว่าชนะ
แม่ไล่ <laughs> แม่ไล่เพิ่นก็มา
เลย
แม่หมกเดี๋ยวเพิ่นก็มาลำลัง มาฮอดแต่บ่มีไผกะลงมือก่อนเฮา อืมเป็นตายแซ่บอยู่
อ้าวกินกิน
อ่ะ มักแบบใดได้เอารถ กินคู่มือบ่
โดย นี่เด้อเกลื
อืม
อย่าผู้ใดก็มักจางเค็มเนาะคือกัน
แม่น ต้องเงินตักมาใส่ในถ้วยรถ
โดย
ใครอยากชดก็ชดบ่
หยุดเลย
<laughs> อืม มามาน้องปลา
บ่
สบายดีสะ
สบายดี
เอ้าคือบ่กินนะ หึ เพิ่นบ่มักบ่น้องเตี้ย
เพิ่นคลำ
คลำยังนะ
พลังแปลก
คลำเชียวข้าว
เออ
พลังหมพลังเมียน้อยแต่เนาะ
อืม แล้วไปสะคลำชั่วคราว <laughs> กินหาวัวคลำนะ กินอิ่มน่ะเป็นของเฮา
ยัง
แม่นบ่น้องเตี้ย
โดย
อืม
ไปไปเอาออกก็เป็นของเขา
<laughs> เออถืออีกน้องเตี้ยเพิ่นว่ากะ หมอเตี้ย น้องเตี้ย ยามเฮ็ดนี่ช่องขี้ลายแท้แถบนี่บ่มีบ่
บ่มี
บ่มี
อืม
มีแต่ไปหาผากทาง
มีบ่ผักทาง
โดยเพิ่นรู้แต่ชวนอ้อยมาแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เฮ็ดหยังอ่ะน้องละ
เฮ็ดดิน
อืม เฮ็ดปวกเลยค่ะ
ปวกบ่มี
บ่มี อืม
มีก็ไม่ออก บ่หลาย
แล้วก็มันออกตามพูดไม่ออก
อืมเคยไปหาอยู่บ่เจ้านะ
เคย
อืม ยันว่าบ่เคย ได้หลายอยู่บ่
ได้ไปพอดแกง
มันเอื้อยมาเท่าไรคือบ่ได้เห็นเจ้าไปหา
อืม
มีแต่ไปเผาแต่ตะกร้า หึ
ไปหาก็ไปหาแต่เช้า
อืม ไปช่วยๆแน่ก็ไป บ่มีหยังได้ซะเนาะ
โดย หมูอามด
อืมลองชิมมึงดูลูกใหญ่ๆนี่ น้องเตี้ย กินแค่นอึกไปจักลูกใหญ่
กินแล้วแม่ไม่บอก
แขนอึกเด้เนาะ
กำลังนวลทำไม
เจ้านะหน่วยน้อย
โดย
ถ้าปล่อยเพิ่นใหญ่เอาไว้
เวลายังประมาณ
คุณบ่พาวดอกนะ
ลงก่อน
นั่งดีอยู่บ่น้องเตี้ยนี่
อืม
ยาดอกเนาะอยู่สูงอยู่
มันบ่ได้ตก
บ่ได้ตกใส่กระตา บอกให้ต้อยเอาก็บ่ต้อยขึ้นรถน้องเตี้ย
มันยาก
ขึ้นแบบคือ
พอดีมันตกใส่หมูนัว
<laughs> ขึ้นแบบคือน้องมวยนี่
ลาหางลายเด้อผู้ทาง ผู้คนละทีบหัน
เพิ่นบ่มักกินตินะ
อืม ยามเพิ่นบ่อยาก
แต่เก่าเพิ่นก็กินอยู่บ่
กิน
โอ้ย
อืม
เขาแบบค่ะล้ำเสือขาวเตี้ย
เห็นว่า เห็นว่าเพิ่นบ่อยาก
ล้ำเสือขาว
อืม
อืม สมัครคักแค้น
มึงดูอีไอ้กับผัวดิ
แซ่บปดเนาะ
อืมเป็นเห็นเลย
เจ้าไปชื่อไว้แล้วบ่เสือขาวเจ้า หืม
ขบแล้ว
ครบเรียบร้อย อืมไปชื่อตอนไหนนะหืม
น้องผู้ใหญ่เพิ่นพากมาดูนั่นเด้
อืม
สมัครแค่
ดีได้สมัครกับแขนเนาะ ถ้าบ่สมัครกับแขนแปลกเด้
ปัง
<laughs>
อีหมวยบ่ได้มากินบ่ อีหมวยมันนี่นะเอิ้กแล้วมันตกน้ำลาย
เพิ่นเป็นยังอ่ะ
ไปเห็ดบ้างของปะเตี้ย
อืม เพิ่นตักน้ำได้เพิ่นแน่น่ะเอิกบ่ น้องมวยนะ
ยังมาละ
หืม
ก็ยังไม่ละวะ
อืม เอาน้ำลายจักแต่บ่
ก็ธรรมดาเลยหมู่แล้ว
อืม ให้ต้องคุยแบบนี้ดู คุยแบบเป็นผู้อ่ะ อ่ะ โชว์สีมือ เป็นผู้เลย
อืม
ฮะ
หาน้องมินตาหน่อย
อืม
จัดไป
อืม อืม
หัวมันก็ยัง
จัดไปเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนโอ้คุยเฮ้ย อืม เต็มปาก แซ่บบวงสดใจ
จอมปุ้ง
<laughs>
ลองทุกวันมันจะซื้อได้
อืม กินน้องมินตา อืม มาเด้อ เอฟ ซี เนาะมากินอันเมียง มักเรือน้ำมันน้องมินตาแล้วก็ น้องเตี้ยเนาะมื้อเช้านี้เพิ่นก็ซอยเวียกซอยงาน
โดย
อ่าทางเฒ่าพ่อเนาะ
โดย
อืมเฒ่าพ่อจ้างบัดเติม
เติมโทรศัพท์
เติมโทรศัพท์เติมเงินหั่นแหละ ใบหนึ่งบ่น้องเตี้ยแม่นบ่
โดย
อืมคือบ่เอาสองใบ เอาใบเดียวพอเนาะ
มาเถอะนี่แหละเอาเถอะนะ
<laughs> เจ้าก็ต้องตักชองสามเทื่อบ่ได้จ้ะซอยเวียกเพิ่นเด้อ
โดย
อืม ดีกว่าอยู่ซื่อเนาะ
โดย
อ่า เฮ็ดไป
ดีกว่าหันใจทิมหมดเลย
ตอนแรกก่อน
แมนใครกว่าอยู่ละล่าหายใจทิ่มเพิ่นว่า
โดย
อืมว่าสิอีกก็ถึกอยู่
หายใจเป็นประโยชน์เนี่ย
<laughs> ซอยเวียกซอยงานเนาะ อืมยามเฮาบ่มีก็ใครแน่ ขอน้ำเพิ่น
คือเกิดเพราะแล้ว
ช่วงตกแรกนี่ก็มีบุญมีงานอยู่บ่น้องนะ ฮะ
วันอาทิตย์นี่ก็แม่นนะบุญมันก็
วันที่ก็แม่นแล้วบุญมันก็
บ่อันบุญนั่นแบบแจกกับเจ้าอะนะแจกผู้อันที่เพิ่นจากไปนะ
มีนะ
มีบ่
โดย
อยู่ในบ้านผู้บ่
โดย
โดย
อืม มีคนค้าคนขายอยู่บ่
อืมบ่มีนะ
บ่มี
โดย
โดย
ยันว่าอ่ากระเจ้าขายกระต้มขนมไปสิ
บ่
บ่มี
บ่
เอา
ดินแบบได้สะนี่
ไม่ได้มา ไม่ได้มักลินไพ่
กินไผ่
อืม บ่คือกันเนาะ
ปอกเก้าบ่
อืม <laughs> คือว่ามีคนเออกายกระต้มขนม จะได้ดอกสไลเดอร์มาลงแบบนี้บ่มี
บ่มี
โดย
อืม
แล้วก็แบบสบู่แบบสบู่นั่นเก้าสมีอยู่
อืม
สกุล
บุญแก้วบ่มีมีแต่หันขาเด็กน้อยสิ
ขายน้ำขายในสิขายลูกหลอกลูกศิษย์บ่มีสิ เออแต่ละบ้านบ่คือกันเนาะฉันเนาะ
โดย
เลย
อืม อยู่บ้านเอื้อยมีเด้ม่วนเด้ มีหมักกุ้งไก่แน่ ขายกระต้มขนมแน่
เฮ้ย
อืมขายน้ำขายหยังนี่แหละข้าวต้มขนม
มีแต่ว่าร้องเพลงนะ
ร้องเพลง
โดยแบบตีใส่ขู่ใส่หน้าห้อง
ไพ่ร้องเพลงนะ อืมบ่ได้จ้างบ่
บ่
หมู่เขาเองเพื่อย่างเขายังให้ห้องก็จ้าง
อืม
เขาก็แต่งขันห้าขันอะไรแล้ว
อืม
เขาก็แต่งสิบเช้าใช่
อืม นั่งกินรอแม่ไรยังบ่มาจักเทื่อ
มาเลยคงหนึ่ง
เบิดไปครึ่งหนึ่ง แม่ไร
มันมาสิเด้อด้วยสิ
แม่ไรเจ้ามัน มอแต่ถ่ายคลิป
ยังว่า กูอาบน้ำเลยยังมาจับ
<laughs> อืม เร็วไผ่แค่ น้ำ
แค่กระดุมกับปั้น
<laughs> โดนกระปั้นทุบรถบ่ <laughs>
เลย
จักบาทจังดง บาทเดียวบ่ลงล็อกเนาะ
สองบาทเลย
สองสามบาทพูนแหล้ว จักแคนหมากยังมันนี่จักแคนหมากเรือจักแคนกำปั้น
ลงกัน เรายังแค่กับปั้นได้หลายกว่า
อืม อ่ะอ่ะ อืมกินแล้วได้ กินทาอัน แม่ไล่มา
ไหนๆยังมามาจากเธออยู่
อืม กินเฮาอิ่มก็เป็นของเฮา <laughs> แซ่บแซ่บเนาะ อืม บ่จางบ่เค็มถ้าว่าจางก็
แล้วก็มี
เกลือก็มีแก้เผ็ด สุดยอด น้องปลาเพิ่นบ่ค่อยมักเนาะ กินเฮาซะแค้นเลย แค้นบ่
บ่ได้แค่
สิให้น้องมินตาเนาะ กำปั้นเนาะน้องมินตาเนาะ
เลย สมัครน้ำเด้อ ไม่ให้น้ำไปทางอื่น
อิ่มแล้วบ่น้องละ
อิ่มแล้ว
โดย
โอ้อิ่มแล้วเนาะ
โดย
อืมได้ ทุนเดี๋ยวให้แม่ลำอันแม่ไล่เพิ่นมาซ้ำเนาะ
โดย
โดย
ลอยลอยอ่ะสบายดีก็น้องละ
สบายดี
สบายด
โดยสบายดีป้าพุ่น
ี
เจ๊ สบายดีสบายดีนี่
มาเด้อแม่มุกดา
ของต้อนของผัก มักอยู่บ่นี่
กินเมียงได้แม่มุกดา
อืมมักบ่มักบ่
ของเซฟของอร่อยหากนมาบ่นี่
อืมแม่น
เออมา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 
ยังบ่ทันได้กินได้ชุมพลอยกัน
อ่ะกินกินกิน
เออมาขอสิกินนี่แหละ
นั่งท่าเนาะ
นางขา <laughs> อิ่มยุกยังบ่
เบิดไปอยังนึงนะ
แมน
อืม
อืมมาบ่าวทา เอาเลยเอาเลยอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งอัน เจ้เพิ่นกินก่อน หุ่นน้องปลาเพิ่นกระชวนบ่กินนะ นั่งอยู่รถ <laughs> เบิกรถร่มเด้อ อ่ะน้องพ่อแม่พี่น้องกินชมกินซอย ช่วงอาเที่ยง คืออยากกินชมกินเมียง เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ตอนนี้ทางสาวหมกเพิ่นมาที่รังพ่อแม่พี่น้องเลยเดี๋ยวให้ทางสาวหมกเพิ่น กินก่อนเนาะ ทางสาวบัวกะสิได้เอาไว้ชำนี้ก่อนกะฝากติดตามคือเก่าคือเดิมกดไลค์กดแชร์ พอให้มีกำลังใจเนาะมาเฮ็ดคลิปคู่มือคู่มือพ่อแม่พี่น้องเลยคลิปนี้สาวบัวกะสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี